โอเคค่ะ ก็กลับมากันต่อกับ อี พี ที่สองนะคะสำหรับสไลม์สูตรพุดดิ้งนะคะ ก็เมื่อกี้พอกล้องร่วงแล้วคลิปมันก็ตัดไปเลยนะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะ ก็กำลังนวดอยู่นะคะ ที่เห็นติดมือนี่ไม่ใช่เลยนะ ตอนนวดนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปเพิ่มน้ำมานะคะ มันก็จะดีขึ้นนั่นเอง ก็กำลังจะอธิบายเลยนะ อยู่ดีกล้องก็ร่วงแล้วมันก็ตัดคลิปไปเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ดีกว่านี้นะคะ ถ้าอยากให้มันเป็นพุดดิ้งกว่านี้นะ ให้เติม ให้เติมน้ำลงไปอีกนะคะ ก็บอกไปใน อี พี แรกแล้วเนาะว่า อันนี้นะคะควรที่จะทำแข็งไว้ก่อนเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ พุดดิ้งต่อไปนะคะ ก็มาเก็บรายละเอียดตรงมือแล้วก็ตรงถ้วยผสมเรากันดีกว่าค่ะ อืมเนื้อจิ้มฟินมากเลย มีความเด้งดึงมาก <laughs> โอ้ย ติด ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้คลิปหน้าอีกนะคะ สไลม์สูตรพุดดิ้งเนาะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวคลิปหน้าอีกนะคะ คลิปต่อไปละกันเนาะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ก็ถ่ายคลิปไม่ได้จนกว่าจะถึงวันที่หกมีนานะ ย้ำแล้วนะเดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะสำหรับสไลม์สูตรมิลค์พุดดิ้ง สำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิป คลิป อี พี สอง แล้วก็ อี พี หนึ่ง เลยนะคะ อยากดูวิธีการทำไปดูที่ อี พี หนึ่ง ได้เลยนะ อยากฟังเสียงจิ้มก็ดู อี พี นี้ให้จบแล้วกันนะ